หายครูเปายูน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ครับฝนตก ตอนนี้ก็ ลินหน่อยๆนะคะ พาออกมาเดินข้างนอก บรรยากาศครึ้มนะคะ Merry Christmas ทุกคนนะคะ ก็ผ่านไปแล้วเนาะค่ะ ที่นี่ที่นี่เรียกเป่ายูน เป่ายูน
Ja, god baghjul. <laughs>
เป่ายูน เป่ายูน ส่งพ่อใหญ่กลับบ้าน เอ่อคุณบุญช่วยสวัสดีค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆ ดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณบุญช่วย พาเดิน ชมบรรยากาศครึ้มๆข้างนอกค่ะ ขอบคุณนะคะ Hvor er din bil? สวัสดีครับเวลานี้ดูอยู่ประเทศไทยครับ ใช่ค่ะบ้านเราหกโมงเย็นเนาะค่ะ ที่นี่ก็เอ่อเที่ยงเก้านาทีนะคะ เที่ยงวัน อันนี้ถ่ายทอดสดจากประเทศเดนมาร์ก ตรงค่ะตรง โอ้โอ โอ้โอ Hold da op.
Hvad nu?
Det er hun ikke kom op i bilen, men bilen de kører.
Nå, okay.
Det er noget mærkeligt. โอ้คนยังไม่ได้ขึ้น แต่รถรถออกตัวแล้วนะคะ Oh my god. Hej. <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลดิเชียเนี่ยรับทราบถ่ายทอดสดจากประเทศเดนมาร์ก เวลาเที่ยงวันใช่ค่ะ เที่ยงสิบนาทีนะคะ ตอนนี้เที่ยงวันสิบนาที ดูต้นไม้นอนค่ะ ไม่มีใบ ไม่ใช่ต้นไม้ตายนะคะทุกคน แต่เขาใบร่วงเนาะ พอหน้าร้อนก็เขาก็ผลิใบออกมาเหมือนเดิม พาเดินเที่ยวค่ะ เดินชมบรรยากาศ อึมครึม คุณบุญช่วยสบายดีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คริสต์มาสก็ผ่านไปแล้ว ตอนนี้ก็รอปีใหม่นะคะ ปีใหม่ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ปีหนึ่งผ่านไปเร็วมาก เหมือนยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ ที่แล้วว่าเพนเนี่ย
Ja. Nå ja, det er her, du kører. Der er det lagt det jo helt nyt. Nej, det var ikke det. Det var det med stranden. Jeg så, de havde gravet så meget.
Ja, det er otte nyt det der.
Ja, ja, det kan jeg godt se.
กลางวัน กลางวันเห็นอะไรต่างๆ ชัดเลยนะครับ ใช่ค่ะ แต่อันนี้มันมืดนะคะ เอ่อ ไม่มีแสงตะวันเนาะ มันมืดครึ้ม อากาศหน้าหนาวเมืองนอกก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มืดครึ้ม แล้วก็ฝนตก สบายดีแบบเรื่อยๆใช่ไหมคะ คุณบุญช่วย ก็ทานข้าวเย็นแล้วเนาะค่ะ ทางนี้คิด <laughs> ทางนี้ทานข้าวไม่เป็นเวลานะคะ บางทีก็ บางทีก็ทานสอง สองเวลา อาหารเช้าเป็นอาหารเที่ยงนะคะ Vi går lidt, vi går lidt længe, så vi kommer den.
Ja, ja, ja.
เงียบไหมคะ <laughs> เห็นไหมเงียบ ทุกคนก็อยู่ในบ้าน เพราะว่าร้านค้าปิดนะคะ คริสต์มาสเนาะ ร้านค้าปิด คนก็อยู่ในบ้าน ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอก โอ้ นี่เห็ดอะไรเนี่ย
Åh,
นี่เห็ดอะไรคะเนี่ย
det er jo et, øh, et, øh, hvad hedder det så, en østershat.
Er det østerhas?
Det er literne. Jeg har set billeder af dem, de har sendt på, øh, hvis jeg ved ikke, om det er rigtigt.
หอม เหมือนเห็ดนางฟ้า คิดว่านะ คิดว่าใช่ไหม ไม่รู้นะทุกคน เพราะว่ายังไม่เคยกินเห็ดนางฟ้าเมืองนอกสักที กินกินแต่ที่ร้านอาหารนะ ร้านขายไอเนี่ย ร้านขายของอ่ะมีขายเห็ดนางฟ้า แต่ว่ายังไม่เคยเจอแบบในป่าเหมือนประเทศอื่นนะคะ ประเทศเดนมาร์กนี่ก็ คนที่เขารู้ที่เขาก็ได้เก็บนะคะ แต่เราไม่รู้ที่เนาะ น้ำตรงนี้ก็จะซึม ซึมตลอด พาไปเดินสนามฟุตบอลค่ะ คนเดินเล่นมากเยอะเลย เพราะว่าวันหยุดเมืองนอกไม่มีน้ำตก ไม่มีที่ให้ไปเที่ยวนะคะ ก็จะเดินออกกำลังกายกัน หอบ้านเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาข้างนอกเดี๋ยวอ่าน คุณบุญช่วยว่าอะไรคะ เดี๋ยวดู เอ้า ทำไมโทรศัพท์เป็นมืด เอ่อ หอบ้านเราเห็ดแบบนี้เขาเรียกว่า เห็ดป่าครับ บ้านเรา เห็ดตอนนี้เขา เรียกเห็ดป่าครับผม ใช่ค่ะเห็ดป่าแต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อมันไง เราไม่รู้จักชื่อเราก็เลย อ๋อไม่รู้ว่ามันกินได้หรือกินไม่ได้ กา กาหากินอะไร <laughs> ดูท้องฟ้าค่ะ แอร์ไม่ ไม่กิน ใช่ไหมคะ อันตรายใช่ค่ะ เราไม่กินดีกว่า เพราะว่าเราไม่รู้จัก มันอันตราย ถึงตายได้นะคะ ถ้าล้างท้องไม่ทัน โอ้สนามฟุตบอลเงียบเลย
Ja, der er sgu ikke fugle i dag.
วะ
Jeg siger, der er sgu ikke fugle i dag.
Nej, men det går lidt længere. Det er mange mennesker og se og flyve og se an.
Åh.
คนอยู่ตรงโน้นเยอะ เขาดู Har du set det? Hinvidt?
Ja, det kan jeg godt her.
Ja. Der er mange, uh, mange ældre mennesker, de har uh, kamera og kigger.
Ja, ja.
นี่ต้นสนนะคะ ต้นใหญ่ๆ เห็ด เห็ดบ้านเรา แกงแสบด้วยค่ะ เหนียวห่อนๆ แกงเห็ดห่อนๆ สดห่อนๆ ลงคอ Pas på. Det skal gå. Viซื้อไว้ เดินไปดู เดินไปดูสัตว์ปีกค่ะ เดินไปดูนกดูห่านดูหงส์ คนเยอะมากข้างหน้าเนาะ แม่กาว <laughs> ย่านันออกมาส่งพ่อใหญ่แล้วก็ เออก็เลยถือโอกาสขึ้นไลฟ์เลย เปิดจอดไว้โน่นแหละ ทาง ทางนี้แดดดีมากจริงไหม ทางนี้มืดครึ้มมากแม่กาว อากาศมืดครึ้มมากเลย ฝน ฝนตกปล่อยๆอ่ะ เหมือนเยี่ยวจักจั่น Det er morgen, jeg ved ikke, hvor kommer kanin. Det er rigtig mange kanin.
Nå, okay.
Tidlig morgen, når jeg cykler på arbejde. บอกกับพ่อใหญ่ว่า เออกระต่ายอ่ะมันมาจากไหน เช้าเช้าย่าปั่นจักรยานเนาะ ตอนตีห้า เห็นเป็นฝูงเลยในในในสนามฟุตบอลเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนกัน เราเดินไปดู ไอ้นั่น ก่อนส่งพ่อใหญ่กลับบ้านแม่กาว ย่าก็เลยออกมาแล้วก็ถือโอกาสขึ้นไลฟ์เลย เมื่อคืนนี้ ดู <laughs> ย่าดูทั้งดูดูทั้งสามเครื่องเด็กบ้านแม่กาวเปิดเกลสนุกมาก เสียดายได้คอมเมนต์ไม่ได้ฮะ ของขวัญเยอะมาก ลงแล้วจ้า ออกกำลังกาย เสร็จก็ลง เออสุดยอดเลยแม่กาว พอน้องลิลลี่น้อง ไอ้นี่นอนก็ มีเวลาออกกำลังกาย ที่ละลามอินเดอร์อติลฟ
Ja, det er ikke grå spids.
Ja, de har tænder. โอ้เด็กๆแกะของขวัญ น่าสนุกมาก เด็กเยอะ บ้านย่าก็ซื้อให้คนละ คนละอันก็เข้ามาเอาตั้งแต่ วันที่ วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เย็น เข้ามาแกะมาเอาไปแล้วเขาก็ไปกัน ย่าก็อยู่กับตาอยู่กับลูกชายคนนึง ก็ทำ น่องเป็ดอบหมูกินกันเนาะ ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากไม่ต้องไม่ต้องแต่งโต๊ะไม่ต้องจัดโต๊ะอะไร ปีใหม่ปีปีใหม่นี่ กินอาหารไทยเด้อ ปีใหม่นี่ก็จะมีลาบมียำ มีขนมจีน ย่าทำเต็มที่ปีใหม่ หวัดดีค่ะคุณน่าน คุณ อ๋อ น้องอิน หวัดดีค่ะ ชมบรรยากาศแบบอึมครึม ฝนลงเม็ดมั่งไม่ลงเม็ดมั่งนะคะ ดูอากาศค่ะ แบบนี้มันน่านอนใต้ผ้าห่มเนาะ <laughs> โอ้ยเขาตัดหญ้าตรงนี้ ที่ห้าคลิปก๊าซ คนอยู่ข้างหน้าเขายืนดู ให้นั่น ขึ้นไปเรื่อยค่ะ คลิปก็ไม่มีลงพี่น้องเฮ็ดจังใดดีเฮ็ดจังใดดี หัวทิ่มหัวตำ <laughs> หนาวทั้งกายหนาวทั้งใจเลย <laughs> เอ้ยใช่ไหมคะ <laughs> บ้านนี้สนุกสนานจ้าใช่บ้านแม่กาวสนุกสนาน เด็กตึมเลย น่ารัก น้องลิลลี่ก็คานได้แล้ว น่าสนุก คุณแม่กาวลูกโฮกสวัสดีครับ <laughs> หนาวจริงค่ะ แต่ดีนะ ดีนะได้เห็นไหม ใบไม้นิ่งเลย ไม่มีลมนะ เห็นไหม นิ่งมาก ถ้ามีลมหนาวกว่านี้ อินก็หนาวว่ะซาน <laughs> เออ มามากอดกอด ได้อบอุ่น แล้วมันเดินหาถ่ายคลิปนี่ ก็คือไลฟ์สดเดี๋ยวไปตรงโน้นดูว่ามีอะไร เดี๋ยวก็ลงแล้วค่ะ ไม่ขึ้นนาน <laughs> เดี๋ยวบางคนอดใจไม่ได้ ว่าสั้น เทศกาลทีงก็กระเป๋าเบาทีนึง ดีหน่อยปีใหม่ที่นี่ไม่ต้องซื้อของขวัญอะไรให้ใคร คือว่าให้แต่เอ่อคริสต์มาสเนาะ ของขวัญปีใหม่ ไม่ได้ให้กันนะคะ เพราะว่าเราอยู่เมืองนอกเนาะ จะมีคนที่เจ็ด ไหมคะ เก่งมากๆเลี้ยงไหว <laughs> ปิด ปิดแล้วค่ะ คุณอิน แต่ลูกแม่เกา ลูกแม่เกาเลี้ยงง่ายนะ ไม่ไม่ไม่งองแงนะ แต่ว่าถ้าเขาอยู่ด้วยกันเขาก็คงมีแบบขึ้นเสียงกันอะเด็กๆเนาะ มีแย่งของเล่นกัน ก็จะปวดหัวไปอีกแบบหนึ่ง ที่ที่หมางแมนสก็ดิโก้เด้
Ja. Det kan jeg godt. <clears throat>
เบามาก เบาเบามากค่ะพี่นัน เสียงพูดใช่ไหม เสียงพูดหรืออะไร อ๋อ เปิดเสียงแล้วค่ะ เสียงเสียงอ่อน เมื่อกี้เสียงอ่อน สงสัยหมดแรง <laughs> อีกา อีกาประเทศเดนมาร์กนี่เยอะมาก พี่น้อง นั่นมันเฮ็ดหยังนั่น มันเฮ็ดหยังนั่น Det er svamp, ikke? Det der.
Jo, det tror jeg.
เฮ็ดหยังพี่น้อง
Det er det også.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเข้าไปดู เห็ดนางรมหรือเปล่า โอ้อยู่บนอยู่บนต้นไม้ด้วย
Der er, der er, der er nogle af dem, man kan spise, har jeg set, der sidder på, på træer i dag.
ยะ เราไปดูกันพี่น้อง ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งนั่น เห็นบ่ดอกขาวๆอยู่ทั้งต้นไม้นั่น คุณนาน <laughs> แม่กาวบอกเก่งหรอก พ่อของเด็กเก่งกว่าวะซาน ป่าแห้งจะมีเห็ดเหรอ นั่นไงคะคุณนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางเข้าก่อน ในป่าไม่มีเห็ดแต่ที่ค่อยมีเด้อ <laughs> โอ้ยรถมาลอกคลอง พี่น้อง รถลอกคลองอ้าวจักรยานใครเล็กเข่งอยู่นั่น เห็นแต่ล้อ เออ เดี๋ยว Du behøver ikke komme ind. Det er vold.
Ja, det kan jeg se. Der er også lidt blader der.
จะมาขับรถไอ้นี่ รถแทรกเตอร์ ไปเก็บเห็ด ไปพาเขาป่าสิไปเฮ็ดหยังกันดี พี่น้อง นี่แน่ ใบไม้หรือเห็ดเนาะ นี่แม่นี่แม่นี่แม่ ว่าแม่นย่างเข้าไปแล้วตกสางเด้อ หุ่นจักสางบ่ <laughs> เออโอ้ยนี่เขาเริ่มปีแล้วเด้อพี่น้อง อากาศมันไม่มันไม่ หนาวเท่าไหร่ ข่อยบุกป่าแล้วเด้อีตานี่ เออนกกระบินว่อน พี่น้อง อยากรู้ สอดรู้สอดเห็นไหม นี่ไหม อ้าวเห็ดหยังนี่ นู่นต้นต้นไม้ก็มี เห็ดหลินจือเหรอ นี่ เออค่อยเห็นเห็ดนี่ อะ ดอกเล็กก็มี เห็ดหลินจือเหรอเขาเรียกเห็ดเห็ดอะไรอ่ะ นี่ไหม หอมได้ล่ะ หอมคือเห็ดกระด้าง <laughs> ตาดีคัก <laughs> ระวังหนามเกี่ยวเห็ด <laughs> ระวังหนามเกี่ยวเห็ดเจ้าของเด้อเออนี่ <laughs> เอ้ยมันอยู่ข้างในมันเกี่ยวบ่ได้ห่วย ส่งก็หลายโตเด้ ส่งก็หลายโตเด้ คุณนานก็ได้เนาะ ในนี้มันน่ามี นั่นข้างบนนะมีไม่รู้ว่าเห็ด มันเป็นเห็ดอะไรเนาะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดอะไร เดินเข้ามานี่ก็มาเจอของดีเด้อ คนอื่นเขาเจอไอ้นั่นไหมเห็ดหูหนูเจอเห็ดนางฟ้าเห็ดนางลม แต่ข่อยบ่ค่อยพ้อพี่น้อง สันข่อยพ้อนี่ข่อยก็สิดีใจหลาย ไม่เคยเจอนะคะ น้องเขาแช่ก็ยังเจอ ทั้งเห็ดหูหนูทั้งเห็ดไอ้นางลมเนาะ ดอกงามงาม ของข่อยก็มีแต่เห็ดเจ้าของนี่แหละพี่น้อง นี่ออกมาทางนี้ มาดูมาดูป่า เดินสำรวจป่าหน่อย ป่าข้างทาง ตรงนี้เป็นแคมปิ้งนะคะ เนี่ยทางนี้เป็นแคมปิ้ง เป็นแคมปิ้งแล้วก็เป็นโรงเรียนเด็กอนุบาล ไป ออกมาข้างนอกแล้วเข้าอีกทางออกอีกทาง คนหูทางกับจังสี่ละ <laughs> ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าทาง <laughs> ไม่ได้ออกทางเก่าเด้ออกทางใหม่ คนรู้ทางเนาะ <laughs> <laughs> ว่าใช่เห็ด คนจะ ชิมได้ยังไง น้องอิม <laughs> โอ้ย โอ้ยเนาะ ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆยี่สิบสามนาทีแล้ว ขอบคุณนะคะ คุณน่านแม่กาวน้องอิม ขอบคุณมากๆค่ะ ลงแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ที่มาจอดให้ ดูแลสุขภาพนะคะ ลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ